สวัสดีครับ เข้าสู่โหมดของฟุตบอลสโมสร liverpool เข้าสู่โปรเจกต์ลุ้น 4 แชมป์อันนี้ในความเห็นส่วนตัวผมเลย จะทำได้หรือไม่ได้ เราก็ต้องมาว่ากัน ตอนนี้เนี่ย เราอยู่บนเส้นทางที่สามารถเป็นไปได้ทั้งหมด แชมป์แรกก็จะเป็นแชมป์คาราบาวคัพ เพราะจะเตะนัดชิงชนะเลิศเนี่ยในเดือนมีนา จากนั้นก็จะเป็น FA ครับซึ่งจะเริ่มสตาร์ทในเดือนมกราแล้วก็นัดชิงเนี่ยจะอยู่ที่กลางเดือนพฤษภา ส่วนพรีเมียร์ลีกเนี่ยนะครับ ก็จะมาลุ้นแชมป์วันที่ 24 พฤษภาแล้วก็ใน UCL ก็จะเล่นนัดชิงชนะเลิศวันที่ 30 พฤษภาที่บูดาเปสต์นะครับ บ้านเกิดของโซโบแล้วก็เคอร์เคส แต่จริงๆเนี่ยเคอร์เคสเนี่ยนะครับ พื้นเพเนี่ยก็ไม่ได้เกิดในฮังการีนะครับอ่ะทีนี้ เรามีจำนวนเกมที่เหลือให้ลงเล่น ถ้าจะควบคุมให้เหมาะสมที่สุดก็คือเล่นมันแค่ 62 เกมที่เหลือนี่แหละนะครับ อย่าถึงกับไปเพลย์ออฟใน UCL เลยนะครับ ถ้าเพลย์ออฟเนี่ยมันก็จะเพิ่มจำนวนเกมขึ้นมาอีก 2 เกม เกมนี้เป็นเกมที่ 4 ของพรีเมียร์ลีกซึ่งเป็นเกมที่เราจะเจอกับทีมน้องใหม่ มันมีเงื่อนไขอย่างเดียวเลยเวลาเจอทีมระดับนี้เนี่ย ถ้าจะเป็นแชมป์ป้องกันแชมป์ให้ได้ ก็จะต้องเก็บชัยชนะให้ได้ในเกมนี้ เราจะออกไปเยือนเบอร์ลี่นะครับ แต่กุนซือของเบอร์ลี่เนี่ย ก็ไม่ธรรมดานะครับ ประสบการณ์พาทีมขึ้นมาเล่นในลีกระดับสูงเนี่ยนะครับ หลายต่อหลายหน เบอร์ลี่ดูจากตารางนี่นะครับ ตอนนี้เบอร์ลี่เองก็อยู่กลางๆตารางอยู่อันดับ 14 นะครับ ส่วน liverpool เนี่ยอยู่หัวตารางเลยก็คืออันดับ 1 นะครับ เกมนี้เนี่ยจะเตะ 2 ทุ่มของวันอาทิตย์เวลาบ้านเรา และ PGMOL ก็จัดของขวัญชิ้นโตให้กับ liverpool 2 ชิ้นเลย ผู้ตัดสินในสนามก็คือไมเคิลโอลิเวอร์ เราก็รู้กันอยู่นะครับว่าไมเคิลโอลิเวอร์เนี่ยเวลาตัดสินนี่มันแซ่บแค่ไหนนะครับ ก่อนหน้านี้นี่ก็ยังพอชื่อมันคล้ายๆของ liverpool วะก็พอไหว แต่หลังๆเนี่ยชักเอาใหญ่นะครับ แล้วกะว่าเอาให้ชัวร์ก็มีคนที่กำกับ VAR ชื่อพรเทนี่ อันนี้เด้งที่ 2 เลยนะครับแหมจัดเต็มเลยจริงๆอ่ะทีนี้มาดูนะครับเบอร์ลี่เนี่ยลงเล่นเป็น3เกม ซึ่ง liverpool ก็เล่นไปแล้ว3เกมเหมือนกันนะครับแต่เบอร์ลี่เนี่ยชนะ1แล้วก็แพ้2นะครับยิงไป4เสีย6ติดลบ2ลูกมีอยู่3แต้ม ส่วน liverpool เองเนี่ยเป็นทีมเดียวที่เก็บผลได้ 100% ก็คือชนะรวดเลย 100% นะครับใน 3 เกม ยิง 8 เสีย 4 ลูกได้ลบเสียเนี่ยบวก 4 ลูก มีอยู่ 9 แต้มเต็มนะครับ ผลงาน head to head ใน 5 เกมหลังเนี่ยนะครับ เกลี้ยงเลยนะครับ 100% liverpool ชนะรวดนะครับ เราชนะ 3-1 วันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2024 บุกไปชนะ 0-2 วันที่ 21 ธันวาคม 2023 แล้วก็บุกไปชนะวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2022 สกอร์ 0-1 แล้วก็เราเปิดบ้านชนะ 2-0 วันที่ 21 สิงหา 2021 แล้วก็เราบุกไปชนะ 0-3 วันที่ 20 พฤษภาคม 2021 ฟอร์มของเจ้าบ้านเบอร์ลี่ เล่นไป 5 เกม ชนะ 3 แพ้ 2 liverpool เล่นไป 5 เกม ชนะ 4 แพ้ 1 จริงๆเนี่ยมันเสมอ 2-2 ใน Charity Shield แต่โดนจุดโทษเราแพ้พาเลสไป แล้วก็ทำให้พาเลสเนี่ยได้เอาถ้วยกลับบ้านไป ซึ่งก็ไม่ต้องเดินทางไกลมากเพราะว่าอยู่ในลอนดอนนี่เองนะครับ ผลงานของเบอร์ลี่เกมล่าสุดก็แพ้แมนยูแบบน่าเจ็บใจนะครับ มาเสียจุดโทษในช่วงท้ายของท้ายเกมเลย แล้วก็ไม่เหลือนะครับบรูโน่ยิงประตูชัยได้จากที่มันเสมอกันอยู่ 2-2 นะครับ แล้วก็ชนะดาร์บี้เคาน์ตี้ในคาราบาวครับ 2-1 ชนะซันเดอร์แลนด์ 2-0 เนี่ยก็คือชนะหนเดียวในพรีเมียร์ลีกก็ชนะซันเดอร์แลนด์นี่แหละครับ แล้วก็แพ้ท็อตแนมสเปอร์ 3-0 แล้วก็มีวอนนะครับ ก็ชนะไป 3-1 นะครับ เบอร์ลี่เนี่ยเป็นทีมที่ทำได้ 100 แต้มเท่ากับทีมแชมป์ในแชมเปี้ยนชิพลีดส์ยูไนเต็ดต่างกันแค่ลูกได้เสียนะครับ liverpool ชนะอาร์เซนอล 1-0 ชนะนิวคาสเซิล 2-3 ชนะบอร์นมัธ 4-2 เสมอคริสตัลพาเลซ 2-2 แล้วก็ไปแพ้ในการจุดโทษ แล้วก็ชนะแอตเลติกบิลเบา 3-2 จริงๆเนี่ยในวันนั้นเนี่ยเตะ 2 เกมแล้วก็ชนะ 2 เกมเลยนะครับ ในช่วงที่เตะ 5 ทุ่มเนี่ยเราก็ชนะ 4-1 นะครับ ใน line up เล่นในระบบเหมือนกัน 4-2-3-1 เหมือนกัน liverpool ก็เช่นกันนะครับผู้รักษาประตูของเบอร์ลี่เนี่ยเป็นดูบราฟกาที่ย้ายไปจากนิวคาสเซิลนะครับ แล้วก็ แบ็กสองข้างก็เป็นคาร์วอลเกอร์กับ ฮัตมัน คู่เซนเตอร์ฮาฟก็เป็น เอสเตเวกับ เอ็กดาว แล้วก็ กลางรับ2ตัวก็เป็น อูโกชุกบูอันนี้ได้มาจากเชลซีนะครับแล้วก็ เจสันคาร์เลน ตัวนี้เนี่ยเป็น ตัวที่ทำผลงานที่โดดเด่นมากนะครับ แล้วก็ถัดขึ้นมาก็เป็นบรุนลาเซน เมสบรีอันนี้ก็เป็นดาวรุ่งที่ดึงมาจาก แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ แล้วก็ แอนโทนี แล้วก็หน้าเป้าเป็น ฟอสเตอร์ liverpool น่าจะจัดตัวตามนี้นะในทัศนะผมนะก็คือผู้รักษาประตูเป็นอลิซงเบเกอร์ แบ็คขวาเป็นคอนเนอร์บรัดลีย์ เพราะตอนนี้เนี่ยลงเล่นให้กับ ทีมชาติไอร์แลนด์เหนือเนี่ย เต็มเกมมาแล้วนะครับสภาพร่างกายน่าจะพร้อมแล้วก็เจอคู่ต่อสู้ที่ไม่หนักมากก็น่าจะเป็นแบรดลีย์ได้ลงสนามนะครับ แล้วก็เป็นอีบูจับคู่กับฟานได แล้วก็อีกฝั่งแบ็กซ้ายก็เป็น มิลอสเคอร์เคสนะครับ ส่วนคู่กลางเนี่ยก็น่าจะเป็น กราฟกับโซโบ อันนี้ในทัศนะส่วนตัวผมนะผมมองว่าโซโบนาทีนี้ดีกว่าแมกกานะครับ แล้วก็ถัดขึ้นไปก็เป็นโมเป็นโฟเรนวิส คอดี้กัปโปแล้วก็ข้างหน้าเป็น อิกิริเก้ก็น่าจะจัดตัวตามนี้แหละนะครับ คิดว่า ผิดพลาดคลาดเคลื่อนจากนี้ไม่มากนักนะครับเพราะว่าดูแล แต่ละรายชื่อเนี่ยไม่น่าจะผิดพลาดจากนี้แล้วสำคัญก็คือแบ็คขวานี่คิดว่าไม่น่าจะเป็นโซโบเพราะว่าคู่ต่อสู้เนี่ย ไม่ได้ หนักหนาจนจำเป็นที่จะต้องเอาโซโบไปเล่นแบ็คขวานะครับ ทีนี้ ทีมของสกอตต์ปาร์เกอร์เนี่ยทำผลงานที่โดดเด่นที่สุดเลยตอนอยู่แชมเปี้ยนชิพเนี่ยนะครับ ทำแต้มได้100แต้มเท่ากับทีมแชมป์ก็คือลีดส์ยูไนเต็ด แต่จุดเด่นมากๆก็คือเสียประตูน้อยมาก เสียประตูแค่ 16 ลูกเท่านั้นเองนะครับน้อยกว่าลีดส์ยูไนเต็ดเนี่ย เกือบครึ่งนะครับลีดส์ยูไนเต็ดเนี่ยเสียประตู30 ลูกนะครับ แต่ประตูทำได้ก็ไม่เยอะนะครับอยู่ที่60กว่าลูก แต่เสียประตูน้อยจริงแนวรับเหนียวสมัยอยู่ แชมเปี้ยนชิพนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ย เลื่อนขึ้นมาในพรีเมียร์ลีกเนี่ยมีการเสริมทีมเยอะเยอะจะจัดเลยเฉพาะ รายชื่อนักเตะเชลซีเนี่ย ก็ซื้อไปอยู่3ตัวเลยเป็นลูกค้าชั้นดีของเชลซีเลยแล้วก็มี ดึงนักเตะมาจาก อเมริกาใต้ก็มีแล้วก็ มาจากยุโรป ก็หลายคนเลยนะครับ เข้ามานี่ร่วมๆ10 คนนะครับมีทั้งได้ฟรีมาแล้วก็ซื้อตัวแต่ตัวแพงเนี่ย ก็ซื้อมาจากเชลซีนี่แหละนะครับ ทีนี้ ด้วย ผลงาน ในแชมเปี้ยนชิพเนี่ยกับทีมที่ตอนนี้ปาร์เกอร์ สร้าง ทีมด้วยนักเตะที่ผสมผสานนักเตะเก่านักเตะใหม่ซึ่งนักเตะใหม่เยอะมาก ดังนั้นเนี่ยนะครับก็ยังเป็นทีมที่ไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่ ตอนเล่นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยนะครับก็เล่นได้สนุกเลยนะครับ บทกันมาจนถึงท้ายเกมเลยนะครับ แล้วก็ช่วงทดเจ็บเนี่ยก็ไปเสียจุดโทษ ก็เลยทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยได้ยิงจุดโทษแล้วก็เอาชนะจากลูกจุดโทษนั่นแหละนะครับจากที่มันเสมอกันอยู่ 2-2 นะครับดังนั้นเนี่ยนะครับ ก็ไม่ใช่ทีมที่อ่อนอะไรมากมายแต่ถ้าต้องการที่ป้องกันแชมป์ การเจอทีมแบบนี้ ต้องทำผลงานในการเก็บ3แต้มไม่ว่าจะเป็นเหย้าเยือนเนี่ยนะครับต้องเก็บทั้งเหย้าทั้งเยือน กับทีมที่เพิ่งขึ้นมาในลีกสูงสุดอันนี้ทัศนะส่วนตัวผมนะเพราะว่าผมมองว่าพวกนี้ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย มาช่วงหลังๆเนี่ยทีมที่ขึ้นมาเป็นน้องใหม่เนี่ย มักจะอยู่ไม่ค่อยทนขึ้นมาแล้วเนี่ยก็ร่วงลงไปเพราะว่าระยะห่างระหว่าง2ดิวิชั่นเนี่ย มันห่างกันเยอะจัดนะครับ ทีนี้ นอกจากที่เสริมทีมเยอะแล้วผมมองว่าการผสมผสานของนักเตะ ทั้งเก่าและใหม่เนี่ยนะครับมันยังไม่ดีนัก แต่ character ของสกอตต์ ปาร์เกอร์เนี่ยเป็น กุนซือที่ มีความมุ่งมั่นแล้วก็ลูกทีมเนี่ย มีสภาพร่างกายที่ดีแล้วก็ฟิตนะครับแล้วก็ขยันเล่นนะครับ วิ่งบทบี้ก็น่าจะใช้ความสดแล้วก็เล่นในบ้านนี่แหละนะครับ กดดันใส่ liverpool แต่ว่า liverpool เนี่ยจะเล่น เพื่อจับจังหวะของตัวเองจากนั้นเนี่ยนะครับจะค่อยๆยกระดับขึ้นมา ก็ต้องดูว่า เบอร์ลี่เนี่ย จะเล่นด้วยรูปแบบไหน ถ้าเล่นแบบที่เล่นเหมือนกับเล่นกับแมนยูเนี่ยนะครับ ผมก็มองว่ามันมีข้อบกพร่องค่อนข้างเยอะนะครับ ในลักษณะการเล่นที่มันไม่ละเอียดมาก เพราะนักเตะที่ดึงไปเนี่ย ส่วนใหญ่ก็เป็นนักเตะที่อายุไม่ได้เยอะมาก ประสบการณ์ยังไม่เยอะ ส่วน liverpool เองเนี่ยนะครับ ถือว่า ดีอย่างหนึ่ง ในการที่กลับมาจากฟีฟ่าเดย์แล้ว ได้มาเล่นในวันอาทิตย์ เตะคู่ 2 ทุ่มเนี่ยนะครับก็คือโอเคแหละถ้าอยู่ที่นั่นก็เป็นช่วงบ่ายๆก็ถือว่าเราได้พักเพิ่มเติมขึ้นมาอีกนะครับแล้วก็นักเตะของเราเนี่ย ก็ไม่ได้ ลงไปแต่บี้ตะบันเล่นในทุกเกมเลยแต่ก็ มีนะครับที่ ถูกส่งลงไปในเกมที่มันไม่สำคัญอะไรเพราะว่าอย่างอาร์เจนตินาเนี่ยครับที่แพ้ในนัดสุดท้ายเนี่ย ก็ไม่ได้เป็นเกมที่สำคัญอะไรมากมายเพราะอาร์เจนตินาเนี่ยก็เป็นแชมป์ ในการคัดบอลโลกโซนอเมริกาใต้ แต่ว่าแม็กกาก็ลงสนามแล้วก็ ฟอร์มไม่ดีเลยนะครับ ทำใจนะครับใครที่เอาใจช่วยแม็กกาอยู่หรือปลื้มแม็กกาอยู่เนี่ย ผมบอกเลยว่า ในปีนี้เนี่ยแม็กกาเนี่ยก็จะเจอวิบากแบบนี้เหมือนกับที่เราบ่นโซโวแม็กกาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ทำใจเพราะว่า วิบากที่เข้ามาเล่นงานแม็กกาเนี่ย ไม่ธรรมดาส่วนโซโบเองเนี่ยนะครับ วิบากเล่นงานในปีที่ผ่านมาแล้วตอนนี้เนี่ยพอวิบากย้ายแล้วเนี่ยโซโบก็กลับสู่มาตรฐานที่มันควรจะเป็น นะครับ ตอนนี้เนี่ย liverpool เนี่ย มีจุดแข็งเพิ่มเติมขึ้นมาจากการ เวลาได้ลูก direct free kick นะครับเพราะว่ามีตัวที่เล่นลูกแบบนี้ได้หลายคนเลย แล้ว ตอนนี้เนี่ยเราก็ได้คนที่มาดูแลในเรื่องลูกตั้งเตะทั้งหลายเนี่ยนะครับ เป็นโค้ช set piece โดยเฉพาะ ตรงนี้ ก็น่าจะมีผลมากๆแล้วก็อเล็กซานเดอร์อิซักเนี่ยก็ได้มาฝึกซ้อมแล้วนะครับเพราะว่าถูกปล่อยตัวกลับมาเร็วหน่อยนะครับแล้วก็นักเตะของเราเนี่ยก็ทยอยกลับมาแล้วแต่ยังไม่เห็นภาพซ้อมนะครับขณะที่ผมทำคลิปอยู่เนี่ยนะครับ สภาพร่างกายอิซักเนี่ยยังคาดหวังอะไรไม่ได้มากนักนะครับ ยังเก่งก็ลงสนามได้สักครึ่งชั่วโมงแต่ผมคิดว่าไม่น่าจะถึงนะครับก็อาจจะถูกปล่อยลงไปในนาทีที่ประมาณสัก70นะครับสำหรับอิซักนะครับ เพื่อให้ไปสะสม จำนวนนาทีในเกมเพื่อ ให้สภาพร่างกายดีขึ้นส่วนนักเตะที่ยังต้องปรับตัวเนี่ยก็มีฟิมปง ฟอเรนเวียส เอริเก้ แล้วก็เคอร์เคสเนี่ยเข้าที่เข้าทางมากขึ้นนะครับก็น่าจะ ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงเท่าไหร่นะครับแล้วก็ โมเนี่ย ปรับรูปแบบและวิธีการเล่นพอสมควรเลยตรงนี้ก็ต้องจับตามองแล้วก็เกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมที่ liverpool จะไปเล่นด้วย ชุด third kit ก็คือเป็นชุดเยือนซึ่งใช้สีเขียวนะครับ ก็ถือว่ามันก็สวยแหละแต่ถ้าถามว่าผมชอบสีไหนผมชอบ ตัวสีหลักแหละก็คือสีแดงแล้วก็สีขาวครีมนะครับ แล้ว ถ้าเป็นแขนยาวเนี่ย ก็น่าจะโอเคเลยเดี๋ยว คงต้องไป ดูที่ซูเปอร์สปอร์ตนะครับลองไปสอยมาสักตัว2ตัวนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ อ่ะทีนี้ พอ มาดูเรื่องสภาพนักเตะเนี่ยไม่มีข่าวนักเตะเจ็บเลยนะครับแล้วก็ที่เจ็บอยู่เนี่ยก็กลับมาซ้อมได้นะครับสเตฟานบาเซติกนี่ก็กลับมาซ้อมได้แล้วนะครับ แล้วก็นักเตะที่มองว่าเจ็บตอนนี้เนี่ยก็ เริ่มลงมาซ้อมได้ ไม่ติดทีมชาติ ก็ได้ร่วมซ้อมกันก็เห็น การเล่น แล้วก็เคียซ่าเองก็ ประสานงานกับอิซัก ก็ดูดีเลยนะครับ ผมก็มีประเด็นที่จะพูดถึง เฟเดโกเคียซ่าเพิ่มเติมอีกเดี๋ยวค่อยไปว่ากันนะครับแล้วก็ยังมีที่จะลงรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องโปรแกรมที่เราจะเล่น ถ้าเราจะลุ้น4แชมป์เนี่ยมันเหลือจำนวนเกมทั้งหมด62เกม ถ้า บริหารจัดการไม่ดี หลุดไป ต้องเล่นเพลย์ออฟอีก2เกมเนี่ยก็จะเป็น64เกม ซึ่ง ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ย โอกาสที่จะลุ้น4แชมป์เนี่ยมันจะลดลงไปเยอะเลยนะครับเพราะว่าจำนวนเกมที่มันเพิ่มขึ้นมาเนี่ยมันต้องไปเบียดเข้าไปอีกในตารางการแข่งขัน เพราะผมมองว่าเอาแค่ เราไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับไปตาม step เนี่ยไม่ต้องเพลย์ออฟเนี่ยนะครับ มัน ก็ต้องมีการเลื่อนเกมพรีเมียร์ลีกเนี่ย หลายหนเลยแล้วก็ช่วงที่มันเบียดเยอะ ผมดูจากตารางแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับที่คาดหวังในเกมนี้ นะครับหนึ่งละ ก็ต้องลุ้นเลยนะครับว่ากรรมการกับ VAR จะจัดอะไรพิเศษพิเศษให้เราหรือเปล่าเพราะว่าไมเคิล โอลิเวอร์เนี่ยนะครับเคยสร้างวีรกรรมกับเรามาแล้วนะครับแล้วก็ พอเทนี่เองเนี่ยก็ไม่ธรรมดาเช่นกันเขาจัดแพ็คคู่มาให้เราเลยนะครับอันนี้ ก็ต้องมาจับตามองนะครับในส่วนของการตัดสินของ ชุดผู้ตัดสินทั้งหลายนะครับเพราะว่าตั้งแต่ออกซีซั่นมาเนี่ยก็มีข้อผิดพลาดมาเนี่ยให้ถูกวิพากษ์วิจารณ์ เยอะเลยแล้วก็ทีมที่ได้ประโยชน์เยอะที่สุด จนถึงนาทีนี้เนี่ย ก่อนที่เกมที่4จะเตะ ก็เป็นเชลซีเนี่ยนะครับที่ได้รับประโยชน์จากการตัดสินของกรรมการเยอะที่สุดแล้วนะครับ ทีนี้ นักเตะที่ต้องจับตามองเนี่ยในมุมมองผมมองว่าก็ให้จับตาดูโฟลเวียสนะครับตอนนี้เนี่ยก็เริ่ม โชว์ผลงานได้ ดูดีขึ้นนะครับโดยเฉพาะในครึ่งหลังที่ เราเอาชนะอาร์เซนอลได้ แล้วก็เอเกเตเก้เนี่ยนะครับ สภาพร่างกายจะเล่นเต็ม90นาทีได้หรือเปล่า แต่ผมมองว่าโอกาสที่จะอยู่เต็ม90นาทีเนี่ยอาจจะไม่เยอะนะเพราะว่า ผมเชื่อว่าอิซักเกมนี้ได้ลงแน่นะครับแล้วก็มีนักเตะอีกหลายคนเลยนะครับที่ หายจากอาการบาดเจ็บเนี่ยนะครับที่ได้เห็นแบรดดี้เนี่ยผมคิดว่า เป็นเกมที่เหมาะที่จะให้ออกสตาร์ทเพราะเจอคู่ต่อสู้ที่ไม่แข็งมากนะครับ ส่วนบายเซติกหรือ อีกหลายๆคนเนี่ยนะครับ มีโอกาสอาจจะได้เห็นเอ็นกูโมฮาเนี่ยก็มีโอกาสที่ได้เห็นกันนะครับเพราะว่า เกมแบบนี้ ถ้า liverpool ทำสกอร์ได้ขาดเนี่ยนะครับ การเปลี่ยนได้ถึง5คนเนี่ยผมเชื่อว่าอาร์เนอร์เนี่ย น่าจะจัดเต็มโควต้าเลยนะครับ เพราะ โอกาสที่จะปล่อยนักเตะที่ไม่ค่อยได้สัมผัสสนามแล้วก็ลงไปเล่นในเกมที่มันไม่กดดันมากเนี่ย เกมแบบนี้ น่าจะเป็นเกมที่เหมาะที่สุด ขอให้ครึ่งแรกเนี่ยทำสกอร์ ห่างไปสัก 2-3 สกอร์ เกมนี้ถ้าจะลุ้นก็คือลุ้น clean sheet liverpool จะเก็บ clean sheet ได้หรือเปล่าในเกมแบบนี้นะครับ แล้วก็ ดูจากที่ออปต้าเนี่ย จัดโอกาสเจ้าบ้านเนี่ยมีโอกาสชนะ 13.9 ส่วน liverpool เองมีโอกาสชนะถึง 69% เกือบ 70% เนี่ยนะครับ คือออปต้าเนี่ยมองว่าเกมนี้ยังไง liverpool ก็ชนะนะครับ โอกาสเสมอแค่ 17.1 นะครับ แน่นอนนะครับเกมนี้ เพราะว่าโปรเจกต์ของเรา ในทัศนะส่วนตัวผมนะ ผมมองว่าเกมนี้ ถ้าเอาชนะ บุกไปเก็บ 3 แต้มไม่ได้เนี่ย โอกาสที่จะลุ้น 4 แชมป์ มันยากอ่ะ เพราะว่าเราต้องออกสตาร์ทให้ดีไว้ก่อน ผมคาดหวังเลยนะว่าใน 10 เกมแรกเนี่ย ขอเก็บได้แบบเต็มๆเลยนะ 30 แต้มนะครับ จะทำให้มีความรู้สึกเลยว่า ช่วงเวลาที่เหลือในการเล่น ในเกมที่เหลือเนี่ย มันจะทำให้อย่างอื่นบริหารจัดการง่ายขึ้นเยอะเลย เนี่ยครับ ก่อนเกม ในเกมที่ 4 แล้วนะครับ ซึ่ง liverpool มีโปรเจกต์ที่จะเล่น 62 เกมที่เหลือครับเพราะว่าเราเล่นไปแล้ว 3 นะครับ ทั้งหมดมันมี 65 เกม ตีว่าเข้าข้างตัวเองว่าเราไม่มีการเล่นเพลย์ออฟใน UCL ดังนั้นเนี่ยเราต้องติด1ใน 8 ให้ได้ด้วยนี่ครับ นี่คือก่อนเกมครับ สวัสดีครับ